สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกันกับเสน่ห์ปลายจวักนะคะ จะพาทุกคนไปทำต้มแซ่บไก่อร่อยๆไปทำพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ลองกะเอานะคะ ค่ะ นานาก็จะใช้น้ำประมาณนี้นะคะ แล้วก็เปิดไฟกลาง ปิดฝาไว้รอน้ำเดือดนะคะ น้ำของเราเดือดแล้วนะคะ ใส่ไก่ที่เตรียมไว้นะคะ วันนี้นานาใช้เป็นกระดูกอ่อนตรงหน้าอกไก่นะคะ เพราะว่าเวลาเรามาทำต้มแซ่บมันจะมีความกรุบกรอบนะคะ เวลาเราเคี้ยวอร่อยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะปิดฝา ตั้งเวลาไว้ สิบ นาที เดี๋ยว สิบ สิบ นาทีเราจะกลับมาดูพร้อมกันอีกทีค่ะ ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่เครื่องต้มแซ่บของเรานะคะ ใส่ข่านะคะ ตะไคร้ หอมแดงซอย และคนอไก่ครึ่งก้อนนะคะ ปิดฝานะคะ ต้มต่อไปอีก สาม นาทีค่ะ ครบ สาม นาทีแล้วนะคะ จะใส่เห็ดนางฟ้าลงไปนะคะ จะเพิ่มความอร่อยด้วยเห็ดนางฟ้านะคะ พริกแห้งคั่วนะคะ รอน้ำเดือดอีกรอบนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียก พริกสดบุบเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาวเพิ่มความหอมนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะทุกคน โรยด้วยผักชีใบเลื่อยและผักชี เสร็จแล้วนะคะ ต้มแซ่บของเรา ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ อากาศหนาวๆ ซดน้ำร้อนๆ แซ่บๆ อร่อยมากค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นานาด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ